อยากกินอะไรแซ่บๆ ขนมจีนเส้นสดไม่ต้องไปไกลถึงเมืองเลย ก็มากินที่นี่ได้จ้า ขอนแก่นจัดเต็มวันนี้พามาร้านตำไท-เลย ที่ร้านนะคะก็จะตกแต่งให้ feel เหมือนเราไปเที่ยวเมืองเลยเลยนะคะ นี่ก็จะมีผีตาโขนแบบนี้นะคะ มีทั้งโซน indoor แล้วก็โซน outdoor ด้วยนะคะ นี่ในร้านนะคะก็จะมีคาเฟ่ให้เมนูของทางร้านมีให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะ ทุกคน วันนี้ชากับน้องก็เลยจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะ ล้นโต๊ะแบบนี้เลย เมนูที่สั่งวันนี้นะคะ ก็จะมีผัดขนมจีนเส้นสดตำหอยแครง แล้วก็ตำดองแดง signature ของทางร้านน่ากินมากๆ เมนูใหม่ของทางร้านตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูขนมจีนซาวเลยนี่เลยค่ะทุกคน มีผักให้ด้วย เราต้องกินกับผักด้วยนะ แล้วก็มีปีกไก่ทอดนะคะ แล้วก็มีแกงเห็ดก็คือเห็ดแบบได้เยอะมาก คอหมูย่างก็มี และสุดท้ายก็เป็นต้มแซ่บเล้งนี่เลย ได้เยอะมาก วันนี้ก็สั่งสตรอเบอรี่ปั่นแล้วก็บลูเบอรี่ปั่นบอกเลยว่าสดชื่นมาก เรามาเริ่มกินกันด้วยขนมจีนซาวเลยเลยโอ้โหน่ากินมากทุกคน ขนมจีนเส้นสดของที่ร้านจะทำใหม่ทุกจานเลยนะ บอกเลยว่านัวสุดๆ แซ่บสุดๆ ทุกคน เมนูนี้ต้องลองเลย เมนูใหม่ของที่ร้านนะคะ ก็จะเป็นผัดขนมจีน รสชาติน้องน่ะจะหวานนำนะคะ ทุกคนกินกับไข่เจียวแล้วก็แคบหมูอร่อยเข้ากันดีมาก แล้วก็กินกับตำดองแดง signature ของที่ร้าน ทุกคนฟินมาก ไปต่อกันด้วยตำหอยแครงอื้อหือไม่ต้องบอกก็รู้ว่าอร่อยสุดๆ แซ่บสุดๆ จ้า นี่ กินไก่ทอดไปที โอ้ยอะไรก็อร่อยไปหมดทุกอย่างเลยร้านนี้ อยากให้ทุกคนมาลองดูแกงเห็ดสิได้เยอะไปไหนแม่เอ้ยรสชาติดีทุกอย่างเลย ร้านดีบอกต่อร้านนี้เลยค่ะตำไท-เลย ทุกคนต้องมากินนะ นี่พิกัดร้านนะคะ ก็จะอยู่ที่ถนนกัลปพฤกษ์ทางไปหอกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะจ๊ะมากินกันเยอะๆเด้ออย่าลืมฝากกดหัวใจแล้วก็กดติดตามช่องขอนแก่นจัดเต็มด้วยจ้า